ค่ะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดูมาแล้วค่ะและแล้วก็มานะคะ ไวรัสตัวใหม่ค่ะ ระบาดที่จีนแล้วล่าสุดพี่จีนเอาอีกแล้วเหรอโควิด-19 เพิ่งจะได้แก้ไปลุล่วงไปได้ ก็เกิดการสูญเสียเกิดผลกระทบต่างๆ มากมาย นี้มาใหม่แล้วค่ะสำหรับโนโรไวรัสนะคะ ระบาดหนักที่จีน มันจะเป็นที่หูเป่ยยูนานแล้วก็ช่านซีค่ะ จริงๆตั้งแต่มุกจำความได้นะคะ ตอนเด็กๆนะจะมีแบบว่าที่ระบาดแบบหนักๆเลยเป็นโรคอุบัติใหม่โอ้โหเกิดการ aware หนักมาก ก็คือไข้หวัดนกนั่นเองค่ะต่อมาอีกนะคะ ก็จะเป็นพวก H1N1 อันเนี้ยจำไม่ได้แล้วว่าเป็นอันเดียวกันหรือเปล่าหรือว่าเป็นพัฒนาต่อเนื่องกันมาอะไรอย่างเงี้ยที่พูดถึงเนี่ยโควิด-19 นี่คือหนักที่สุดเลยเพราะว่าเกิดการเสียชีวิตกันเป็นอย่างมาก เกิดผลกระทบมากมายนะคะ มีทั้ง fake news มีโอ้โหนู่นนี่นั่นเยอะมาก แล้วสำหรับนี่เลยโนโรไวรัสนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอีกเขาบอกว่าโนโรไวรัสนะคะมักจะทำให้เกิดอาการอักเสบของระบบทางเดินอาหารค่ะ ที่ติดเชื้อนะคะมักจะท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนรุนแรง ถ้าหากว่าภูมิต่ำนะคะ อาจจะหนักขั้นถึงเสียชีวิตได้เลย ความน่ากลัวอย่างมากนะคะ คือยังไม่มียาหรือว่าวัคซีนอะไรที่แบบต่อต้านหรือว่าจัดการแบบได้โดยตรง คือเป็นการรักษาตามอาการไปอะนะคะความน่ากลัวอีกอย่างนึงนะคะ คือเราเนี่ยเป็นผู้ที่ตั้งรับอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดอะไรมาหรือว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือเราไม่มีแนวทางการป้องกันหรือว่าโอเคมันอาจจะเป็นการที่เราดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้แบบแข็งแรงออกกำลังกายทานอาหารที่ดี ดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมออ่ะอันเนี้ยมันก็สามารถทำได้ในหลาย ๆ สถานการณ์อยู่แล้ว การที่มันมีโรคอุบัติใหม่ หรือว่าเป็นการระบาดหรือเป็นเชื้อไวรัสอะไรแบบเนี้ย คือมันจะมักแบบ อลังการมากอะทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ มีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องแบบไวรัสระบาดแบบนี้ คอมเมนต์คุยกันนะคะคลิปไว้ได้ค่ะแบบนี้นะคะฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามให้มุกด้วยนะคะ จะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ